เป็น3ทีม4ทีมนะ FC ทำคนละอย่างนะครับผม
เก็บจะไป
เดี๋ยวผมก็
รูดสายไฟก่อน
จะมาดูลาดราวข้างหน้าก่อนนะครับ FC นะ
มาเดี๋ยวมาเสียนะ
ที่เราวางแผนนะตอนแรกนะว่าจะทำ ตรงหน้าทางเข้านะครับ FC ไปนะครับเริ่ม
ทีมนี้ไม่ได้
แอดไนก็ทำมุงลวดอะไร FC เอ้ย มุงลวดป่ะ เอกกี้เดินสายไฟ เดี๋ยวผมจะ เคลียร์ข้างหน้าก่อน
สวัสดีครับ FC วันนี้เราแบ่งกันเป็นหลายทีมเดี๋ยวช่วยพี่บ่าวประกอบหน้าร้านกันนะ
เดี๋ยว เอามา คนละมือคนละไม้
วันนี้ก็แบ่งกันเป็น3ทีมนะที
ได้เสร็จเร็วๆ
พี่เอกเดินสายไฟ
เออ
เดินระบบไฟ
ได้
พี่บ่าวทำหน้าข้างหน้า
เดี๋ยว
ส่วนผมไปติดตั้งมุ้งลวด ใน FC ผมเป็นงานในร่ม เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่ก็เราก็ทำตอนนี้ไม่สวยทำเติมไปเรื่อยนะเจ๊
เติม
ก็ทำมันลุยไปเรื่อยนะครับผม มันเรือแล้วก็
มันตรงไหน
นี่ป่ะ
นี่วะ
อันนี้เดียว
เรียงแบบนี้หรือเปล่า
นี่เดียว จะมันเลย
นะโอเค
อู้ อ๋อ เฮ้ย อะไรมันก็เอาเลย บอกรอบดูเสียวๆน่ากลัวเหมือนกัน
โอเค FC เดี๋ยวไปดูทางโน้น นะว่าทำอะไร เดี๋ยวแวะเติมขนมนิดหน่อย
ล่าสุดขนมหาย ล่าสุดขนมหายสิ
อันนี้เดินอยู่หรอ อันนี้เดินสายไฟ
ครับผม ฝั่งนั้นก็เซอร์ไพรส์
โอ้ดีกรอบ
FC นะมุงลวดยังดีครับผม
สวัสดีท่านเดิมเนาะ
ครับผม
มุงลวดยังดีครับ FC ยาลังการนะ FC นะ
ยินดีด้วยนะด้วยด้วยนะครับให้น้องๆด้วย
น่าจะสามอันหรือเปล่าพอดีกับหน้าต่าง
สุดยอดสุดยอดนะทุกท่าน
อ๋อพอหน้าต่างสามบาน
คือไม่ต้องกางมุ้งนะ
ใช่
เดี๋ยวลองผมเอาลงไปทาบดูก่อนนะ
ครับผม
กลายเป็นท่านเดิมเนาะ
เดี๋ยว ไม่ไปกาวใช่เหรอกัปตัน
โอเคฮะ
ไปกาวอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เหรอ
เออ
อันนี้เป็นยาง
ระหว่างทำงานไปได้ยินเสียง
กันฝน
ไม่ใช่ตรงนี้มั้ง
ฮือฮา
อันนี้ไม่ใช่ป่ะ
พอมาดูแล้วก็ อ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ลองเลยไปเนี่ย
น้องๆนะครับ
นะขออนุญาตผมเลย
เข้าห้องแล้วเลยเหรอ
คือไม่ต้องกางมุ้งใช่ไหม
ไม่ต้อง
เปิดไฟ
โอ้โอ้
แบตไม่พอ
โอ้สวยมากเลย
ยัง
ยังเหรออ๋อ
ยังใจเย็น
โอ้
เพิ่มแสงก่อนแสงมืด
สารเลย
กัปตันจะโชว์นะพี่
โอ้ โอ้นะครับผมตอนนี้กำลังหาแสงนะครับกัปตันคือหน้ามันก็ไม่ได้อะไรพี่นะ
กัปตันหิวแสงเหรอ
เออไม่
ต้องการแสง
อ๋อไม่ได้หิว
โอ้สวยมากเลยกัปตันเลยสุดยอดเลยว่ะ
ยัง
เราไอ้เก็บรูป
ยังเหรอ
เออรูปใครหล่นไม่รู้เก็บให้หน่อย
วินาที
อันนี้คือมุ้งลวดนะมุ้งลวดนะครับผมคือกันยุง
ไปแล้วนะ
โอ้โหเสียงเปิดประตู
เดี๋ยว
อันนี้มีไงหัวท้ายเนาะ
กัปตันเคยทำงานบ่อยนะครับพี่
อ๋อตรงนี้ข้างล่างเนาะ
มานี่ทั้งหมดบอก เอาอันไหนละท้ายหัวทีนี้
ก็ต้องดูแบบนี้อยู่นะ
น่าจะใช่
เดี๋ยว
เนาะ
มันเปิดปิดได้เหรอ
ครับ
โอ
แต่นี่ร่องตรงนั้นแหละ
้ ฮารุฮาราเนี่ยสิฮารุฮารา
เจ้า ดีๆมันต้องตัดไอ้ยางมันก่อนหรือเปล่า
อาจจะใช่
ยางที่มันเลยเขาให้เลยมาน่ะ
นี่ เดี๋ยวเราไขควงตั้งล้อขึ้นก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปเนาะ
วินาที อันสำคัญ
เออ
ใช่ไหมนี่ภาพให้ดูก่อน
เราจะติดตั้งมุ้งลวด
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เห็นอยู่
โอ้สวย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 
สวยมากเลย
เห็น
เห็นไหม
เห็น
สวยมากเลย
ผมเหรอ
เห็น
เห็นมอง
โอ้นะครับผมกันยุงนะ
อ่ะโอเค
เป็นยุงเหรอ
กันยุงกันแมลงวันทุกอย่างบินเข้ามาไม่ได้เลยนะ
น่าจะ ก็ไม่แต่ว่า
ได้ไหม
ได้
ความ
งามเลยเนาะ
สูงได้งามเลย
ติดตั้งก็ง่ายด้วยเหรอ
โอ้นะ
ใช่ครับ
ง่าย
ไม่ถ้าเราไม่เป็นก็ยากแล้ว
โอเคครับผม
ถ่ายรูปนะ
โอ้โหนะครับผม
ก็เดี๋ยวติดตั้งในคลิปถัดไปเนาะได้หรือไม่ได้
โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ
เหรอ
คลิปนี้คือเอามาทาบให้ดูเฉยๆ
้ โอ้
ในห้องนี้จะใช้หนึ่งอันแล้วก็ห้องนู้นจะใช้สองอันเพราะห้องนู้นมีสองบานเนาะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้โห
หมายความว่าเราเปิดไว้ ฝั่งหนึ่งปิดฝั่งหนึ่ง
ครับผม เพราะหน้าต่างนี้มันจะเปิดทีละสองไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราต้องเปิดฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ต้องปิดใช่ไหม
แล้ว อ๋อ
อ่าฮะ
เปิดมาฝั่งนี้
โอ
นู้นก็จะปิด
้นะครับผม
ตอนแรกกำลังงงว่าเอ๊ะทำไมมุ้งลวดมีครึ่งซี่
ใช
เออฮะ
เกิดอะไรขึ้นมุ้งลวด
่ ใช่ไหม
โอ้
คนละครึ่งหรือเปล่า
ฮะ
อ่า
อ๋อ
เออฮะ
เข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วก็คือ
โอ
ใช่ถ้าสงสัย
เวลาเราเลื่อนกระจกเนี่ยกระจกมันก็จะไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
้ โอ
ถูกต้องเปิด
มุ้ง
้
ได้เอียง
ลวดก็จะมาฝั่งที่มันเป็น
ครับ
ช่อง
โอ
ถั่วต้ม
อ๋อ
ถั่ว้ต้ม
ถ้าสงสัยอะไรให้ถามผมนะ
โอ้ใช่ไง
ครับผมโอ้นี่
ถั่วต้มถั่วต้ม
เขายืมที่ให้เราถามนั่นนะ
จะออกว่าที่จะออกมีหวยออกอะไรนะ
อ๋อหวยผมบอกไม่ได้
อะไร
อ้าว
มันเป็นกฎมันเป็นกฎ
น้องปอนคนละเรื่องกันมุงลวดถึงหวยแล้ว
ไปถาม
คนละ
โอ้
โอเค
อ่ะ
เขาพามุงลวดไปถึงหวยแล้ว
ก็เป็นมุ้งลวดที่ผู้ใหญ่ใจดี
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็
โอ้
อยากรู้อะไร
อาจจะต้องตัดนะเพราะผม
เออ
นี่
ยาว
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผม
ครับผม
ท่านเดิม
ท่านเดิม
นะฮะ
นะครับผม
โอเคครับผม
หลายๆท่านก็คงรู้ว่า
ฝากไว้ตรงนี้นะ
ท่านไหนล่ะ
ฝากไว้ตรงนี้ครับผม
ที่ไม่บอกนะครับ
ท่านไหน
ครับ
ว่าเป็นโปรไฟล์รูปแมว
ไม่บอกเหรอ อ๋อเหรอโอ้โอ้
เราจะไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่บอกเลย
ครับผมก็ขอบคุณท่านมากเนาะ
อ๋อนะครับท่านก็
นะครับเป็น
จัดเต็มทุกเรื่องราวเนาะทุกเรื่องบ้านหลังนี้นะครับผม
มีแบบว่า
เวลามาเลย
แกก็เป็นกำลังหลักของบ้านหลังนี้ของเด็กๆนะครับผมก็ขอบพระคุณอย่างมากมายนะครับ
ยางกันอย่างดี มุ้งลวดเนาะ 3 บาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
นะครับเพราะว่าหน้าต่าง3 บานครบพอดีเลย
นี่ที่ป่ะมีป่ะ ไม่มีเหรอ
รายละเอียด
ฮะ
นี่มีป่ะ
กันยุงข้างนอกหรือเปล่า
จะไปติดอะไรมุ้งลวดตรงนั้นล่ะเจ้าก็ได้
เอาทุกทางเข้า
<laughs>
เออครับ
ผมเริ่มปวดหัวกับทีมงานชุดนี้แล้ว
เป๊ เป๊ มันกลัวยุงอ่ะเป๊
หยอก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 
กลัวยุงป่ะ ยุงกัดมึงนะ
ความบันเทิงมีอยู่ตลอดนะครับ
นี่เป๊ไอ้ขาวนี่สองตัวนี่
ทำดีไม่จำเป็นต้องซีเรียส
ครับ นี่ครับผม ผมเลี้ยงหมาดีกว่า สบายใจกว่าเลย
จุดแรกของพวกเราจะเป็นในส่วนของ
นี่
ให้เด็กๆ
มันไม่พูด มัน
นะครับว่า
ร้านมากางไว้อยู่
ความปลอดภัย
ครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับ รอ สวัสดีครับ